ดูนะครับจ่อกันไปจ่อกันมาครับข้างล่างกรรมการเตือนครับพอพอเตือนก็ได้ผลแล้วครับเห็นผลเลยครับ ทั้งคู่นั้นออกอาวุธนะครับหักศอกซ้ายนะครับ
ไม่รู้จักหาเงินหาทองหรอกพวก
โอ้ยทำอะไรดีขึ้นบนตีอย่างดีแล้วกันตีกันตีลงล่างเฉยเลย
ปล่อยไปมึงปล่อยไปมึงพอไปมึงยอมไปเรื่อยไปเรื่อย ทำอะไรได้
ดีนะพวกเราไม่ทันได้เล่นกันนะเนี่ย
เออเดี๋ยวได้จับ
จะรอราคารอราคารอไม่ได้แล้วของเราไปต่อแล้ว
ไม่เนี่ย
เออ
มีแผนมาไหม
ขึ้นต่อไปแล้วเล่นไม่ได้อะไรเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ช่วงดี
จริง ต้นน้ำต่างคนต่างเปิดนะครับ กลางน้ำคุณหลวงทำท่าจะมาแรงครับแต่เพราะว่าปลา
ถ่ายไหมถ่ายไหม ถ่ายนะเดี๋ยวขอนมนะครับ
เอายังเขายังพี่ออส
เอาเร็วเร็วเลยนะ รอบเลยนะ
อันไอ้คุณหมอนั่งไอ้
ถ่ายถ่ายถ่ายไหมถ่ายรูปเลย ถ่ายกันไว้ภาพเลย
เพชรจริงลูกบ้านใหม่อายุเท่าไหร่ละอายุเท่าไหร่ละ
สิบเจ็ดปีครับ
ชนะครั้งแรกเลยใช่ไหม
ตั้งกัน
เอาละครับประเดิมมวยรอบปูนเสืออย่างสวยงามเลยทีเดียวครับผมเพชรจริงลูกบ้านใหม่ครับแม่อาจารย์แม่ก็สุดยอดเลยวันนี้ติวเข้มแล้วก็แก้เกมการชกบนเวทีอย่างสวยงามเลย
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับซ้อมดีครับเป็นเดือนครับ
ซ้อมดีเป็นเดือนเลย
ครับ
คิดไหมว่าเราเป็นตัวรองจะเข้ามาชนะได้เข้ารอบได้
ก็มีมีคิดอยู่ครับ
คิดเหมือนกันนะ
ครับ
ครับเมื่อคืนนอนหลับไหมก่อนชกอ่ะ
หลับครับหลับ
หลับฝันดีเลยนะ
หลับฝันดีครับ
เอาล่ะครับไฟหน้าก็เข้ารอบสองแล้ว
ครับผม
มั่นใจยังไงบ้างครับ
มั่นใจครับไปอ่านเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่นะเต็มที่แน่นอนไฟนี้มั่นใจตั้งแต่ยกไหนครับเนี่ย
ครับ ยกสองครับ
อุ้ยยกสองมั่นใจแล้วเหรอ
มั่นใจครับเตะขาไม่ลงก็มั่นใจแล้วครับ
โอ้โหตอนนั้นรู้สึกเจ็บขาไหม
ไม่ครับ
ไม่เจ็บใช่ไหม อ๋อแต่ขานี่ขาไหนนะดูที่โดนเตะ
ขานี้ครับขาซ้าย
ขาซ้ายโดนเตะนะเนี่ยเป็นแดงเถือกเลยนะเนี่ยแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่ามั่นใจโดนเตะขาไม่ลงนี่จริงเลยใช่ไหม
ครับ
เอาละครับขอบคุณใครบ้าง
ขอบคุณเสี่ยชาย โกไทยแล้วก็เทรนเนอร์ที่จอห้าพยัคฆ์ครับ ทุกคนครับขอบคุณคนพวกพี่ๆที่ช่วยปล้ำครับ
ครับผม ครับอยู่จังหวัดไหน
อยู่โคราชครับ
เอาฝากพี่น้องชาวนครศรีนครราชสีมาครับ
ครับทำได้แล้วครับ รอบต่อไปทำเต็มที่วันนี้แน่นอนครับ
โอ้โหเอาละครับทำได้แล้วรอบต่อไปแล้ว
ดูนะครับจ่อกันไปจ่อกันมาครับข้างล่างกรรมการเตือนครับพอพอเตือนก็ได้ผลแล้วครับเห็นผลเลยครับ ทั้งคู่นั้นออกอาวุธนะครับหักศอกซ้ายนะครับเปลี่ยนวันเสาร์นะครับ นี่เป็นการถ่ายทอดวันเสาร์ในรอบสิบปีครับ เราเลื่อนจากวันอาทิตย์มาวันนี้เพื่อให้ พี่น้องแฟนกีฬาแฟนมวยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งผู้แทนนะครับโคราชด้วยกันครับ ดูต้นน้ำต่างคนต่างแรงแล้วครับขึ้นอันสี่นี่ แลกแข่งกันก่อนครับหลังจากนั้นก็จับตีครับ มีศอกสั้นสลับครับเพชรจริง ต้นน้ำต่างคนต่างเปิดนะครับ กลางน้ำคุณหลวงทำท่าจะมาแรงครับแต่พอมาปลายน้ำเพชรจริงแรงขึ้นมาอีก นี่ก็เป็น super slow นะครับในช่วงทั้งคู่นั้นแลกในกัน